สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Peun TH คลิปนี้ผมจะมาแนะนำกิจกรรม สอง กิจกรรมพร้อมๆกัน เป็นกิจกรรมคอมโบ ก็คือถ้าอ่านเงื่อนไขแล้วเนี่ยมันคอมโบกันได้ อ่ากดเข้าไปที่ เอฟ สิบเอ็ด นะครับ คุณจะพบว่ามันจะมีกิจกรรม New and Arrival กับ Daily Login นะ ดูกิจกรรม New and Arrival ก่อน ก็คือกิจกรรมเนี้ยมันจะอยู่ แปด เมษายนถึง ห้า พฤษภาคม เงื่อนไขกิจกรรมมี สอง เงื่อนไข คือ หนึ่ง ผู้ที่สร้างตัวละครใหม่ตั้งแต่ แปด เมษายน เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไป และเก็บเลเวลฮอร์โมนถึง สิบ จะได้รับกล่องต้อนรับน้องเล็กหน้าใหม่นะครับ ก็คือตรงนี้ อ่า ต่อมา ผู้เล่นที่ไม่ได้ล็อกอินเข้าเกมตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม จะได้รับกล่องของขวัญน้องเล็กที่กลับมา กล่องน้องเล็กของที่ที่กลับมาจะเป็นตามนี้นะครับ ก็มีจิตโฮมูลประกายคาม คือเป็นจิตขั้นสูง แต่ว่าให้ยืม สามสิบ วัน แล้วก็กล่องพิชิตเลเวลสิบ ทีนี้เฉพาะ เฉพาะของขวัญต้อนรับศิษย์เก่าสู่อ้อมกอดเนี่ย ก็คือผู้ที่ไม่ได้ล็อกอินช่วงเดือนมีนาคม ล็อกอินก่อนหน้านั้นได้ ล็อกอินหลังจากนั้นได้ คุณจะได้รับของตามนี้ด้วยนะครับ กล่องพิชิตเลเวลห้าสิบ อะไรพวกนี้ และส่วนในส่วนเนี้ย ทั้งสองเงื่อนไขคือผู้เล่นที่ไม่ล็อกอินกับผู้เล่นใหม่ที่เก็บเลเวลฮอร์โมนถึง สิบ อันนี้รับได้ทั้งคู่ กล่องตาราชสีห์ทรงพลังดียังไง มันจะแบบนี้ กล่องราชสีห์ไม่ไม่ทรงพลังมันจะ status น้อย ถ้าทรงพลังคือ status สุดเลยนะครับ ถ้าทำเองก็หลายตังค์ อันนี้แจกฟรีมาให้ใช้ สามสิบ วันนะครับ แล้วก็ให้ชุดหมอกกระจ่างฟ้าด้วย เอ่อ อันนี้ไม่ให้ ทีนี้มันคอมโบกันยังไงนะครับ อันนี้กิจกรรมที่หนึ่ง มาดูกิจกรรมที่สอง Daily Login Daily Login เนี่ยเขาบอกว่าผ่านผู้ที่จะรับ Daily Login เนี่ยจะต้องผ่านเงื่อนไขที่กำหนดข้างล่างอย่างน้อยหนึ่งข้อ คือข้อใดข้อหนึ่งก็ได้ ข้อแรกคือเป็นตัวละครที่สร้างตั้งแต่วันพุธที่ แปด เมษายนเป็นต้นไปหลังปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ ก็เหมือนกับกิจกรรมก่อนหน้านี้ที่ผมอธิบายไป ก็คือถ้าคุณสร้างตัวละครหลังวันที่ แปด เมษายน คือเข้าเงื่อนไขแล้วนะครับ สอง ไอ ดี ดังกล่าวไม่เคยล็อกอินเข้าเกมในเดือนมีนาคม ก็เหมือนกิจกรรมเมื่อตะกี้นี้ ดังนั้นถ้าถ้าใครที่ไม่ได้ล็อกอินในเดือนมีนาคมเลย กลับมาล็อกอิน คุณได้แน่นอน สอง คอมโบ สอง กิจกรรม หรือใครสร้างตัวละครตั้งหลังวันที่ แปด เมษายน ก็เข้าคอมโบ สอง กิจกรรมเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวละครต้องมีเลเวลฮอร์โมนสิบ ขึ้นไป ไม่ว่าจะเป็นตัวเก่าหรือตัวใหม่นะครับ คุณจะได้ของตามนี้ อย่างอันเนี้ยเป็นกิจกรรม Daily Login ก็คือ Login ทุกวัน วันละหนึ่งครั้ง เขาจะแจกนะครับ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆเลย เนี่ยดูวันที่สามเนี่ยแจกกล่องอีกอีกาขั้นเก้านะครับ คือแจกดีมาก วันที่สองสัญลักษณ์ฮอร์โมนพันชิ้น วันที่หนึ่งตั๋วขยาย Dragon Trader หกสิบหก ก็คือเอามาขยายคลังนะครับ อันเนี้ยคอร์สอัญมณี คือพวกนี้เป็นของจำเป็นนะครับ ดังนั้นผู้เล่นใหม่เนี่ย ถ้าเกิดว่าสามารถรับกิจกรรม login ได้เนี่ย คุณจะเจาะรูอาวุธอีกาคุณได้นะครับ ในวันที่สี่ วันที่สามมีอีกาใช้ วันที่สี่เจาะรู วันที่หนึ่งขยาย ขยายคลัง วันที่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อะไรพวกนี้เนี่ย คุณมีอัญมณีมายัดนะครับ โดยเฉพาะหิน obsidian กับโกเมนพวกเนี้ยเจ็ดเหลี่ยมถือว่าแจกสูงมากสำหรับผู้เล่นใหม่ เพราะว่า อ่า ถ้าคุณจะหาเองมันต้องไปลงกิจกรรมแล้วซื้อกล่องนะครับ ซื้อกล่อง ซื้อกล่อง แล้วกว่ามันจะขึ้นขั้นเจ็ดขั้นไปเจ็ดเหลี่ยมแปดเหลี่ยมได้มันช้า ส่วนวันที่แปดเนี่ยได้โซชิลอีกาเต็มเซต เก็บมังกรไฟ คือแจกดีมากนะครับ ผู้เล่น ผู้เล่นเก่ามองแล้วอาจเฉยๆ แต่ผู้เล่นใหม่ ผมบอกเลยว่ากิจกรรมนี้คุณต้องว้าว คุณควรจะว้าวนะครับ เนี่ยหินล้ำค่า แล้วก็จบที่ Two Peach ทีนี้อยากจะทำกิจกรรมนี้ทำยังไง อ่ะ สมมุติว่าคุณไม่เคยเล่น คุณเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ ก็เข้าเงื่อนไข ส่วนคนที่ไม่เคยล็อกอิน ผมถือว่าเคยมีประสบการณ์ ดังนั้นน่าจะเข้าใจกิจกรรมนี้ได้ไม่ยาก งั้นผมจะจินตนาการว่า ไม่ใช่ ผมจะแสดงตัวอย่างว่าผมเป็นผู้เล่นใหม่ อ่า ผู้เล่นใหม่คืออะไร สร้างตัวละครในวันพุธที่ แปด เมษายนเป็นต้นไป อ่า งั้นเดี๋ยวผมไปสร้างตัวละคร อ่าละ ทีนี้ผมเลียนแบบนะครับ สร้างตัวละครใหม่
Blade Master เชี่ยวชาญอาวุธประเภทดาบ
เช่นกันผู้ผู้เล่นใหม่ ก็ต้องสร้างตัวละครใหม่อ่ะผมก็เลียนแบบว่าสร้างตัวละครใหม่แต่คราวนี้ผมจะสร้างตัวละครเป็น
สามารถรับมือกับการต่อสู้ได้ทุกรูป Master จะใช้ปลอกแขนอันทรงพลัง
Destroyer อ่า เพราะว่า
Destroyer ใช้ปลอกแขนเป็นอาวุธ
เดี๋ยว เอ่อเร็วๆนี้เร็วๆนี้
ฟัน สู้อย่างไม่ปราณี
มันจะมีอาชีพใหม่
พวกเขาสามารถใช้โล่ป้องกันได้อย่างสมบูรณ์แบบ
ไม่ใช่ดิ
เหมาะกับ
เขาโฆษณาสายสามของอ่า
การต่อสู้ระยะประชิดเป็นอย่างมาก
Destroyer เข้ามา ดังนั้นเดี๋ยวลองสร้างไปวิ่งวิ่งเล่นดูนะครับ ยังไงขวานหายาก ไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับ ถัดไป เอาหน้าตาแบบไหนดีวะ เอาง่ายๆไว้ก่อน นี่แหละ ถัดไป นี่ จริงๆ ตรงเนี้ยมันจะสับสนระหว่างผู้เล่น สำหรับผู้เล่นใหม่อาจจะสับสนหรือว่าคนที่ไม่ได้เล่นนานนะครับ มันจะมีเลเวลหนึ่งกับห้าสิบห้าให้เลือก คือถ้าคุณจะไปเลเวลห้าสิบห้า ความจริงก็คือหกสิบแหละ แต่เขายังไม่ได้อัปเดต อ่า คุณต้องมีตั๋วอัปเกรดก่อน เพราะว่าพอคุณกดฟังก์ชันเนี้ย มันจะให้คุณเข้าไปทดสอบ skill ลอง skill เสร็จแล้วพอคุณจะออกจากลานฝึกคุณต้องมีตั๋ว ตั๋วแล้วตั๋วน่ะ ตั๋วแล้วตั๋วใบละสองร้อย ถ้าคุณไม่ได้รับการแจกมาก็คงยังไม่มี หรือถ้ายังไม่ได้ซื้อก็จะยังไม่มี คุณก็ออกไปไม่ออกไปไม่ได้นะครับ ดังนั้น อ่า ยังไงก็ตามเราต้องเลือกที่เลเวลหนึ่งนะครับ ขวานฟาดฟาด อ่า ทีนี้เราก็เริ่มเกมได้เลย
도복 상자에
ด้วยความที่เราสร้างตัวละครใหม่นะครับ มันเลี่ยงไม่ได้ที่เราจะต้องมาเจอกับช่วง intro ของเกม ไม่สามารถข้ามได้ ตรงนี้จะเป็นเรื่องราวก่อนที่จะกำเนิดตัวตนของเราขึ้นมาว่าเราไปผจญภัยอะไรมาบ้าง เราเข้าสำนักฮงมุนอะไรยังไง ซึ่งตรงนี้เนี่ยสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ไม่เคยเล่นเลย ดู cutscene แล้วก็ทำความเข้าใจและรู้จักกับมันไปเรื่อยๆก็ได้นะ แต่สำหรับคนที่เล่นแล้วเล่นอีก สร้างตัวใหม่แล้วสร้างตัวใหม่อีก ก็เล่นให้จบให้เร็วที่สุดนะครับ ซึ่งเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำแล้วก็เดี๋ยวจะ skip ข้ามมันไป เจอกันอีกทีที่เมือง เอาล่ะ เดี๋ยว
사형들 방은 여 기서 왼쪽이야.
ตอนเนี้ยเงื่อนไขในการสร้างตัวละครครบละ เดี๋ยวผมจะลองกด เอส เอ็ด ดูนะครับ ดูว่า Daily Login เนี่ยรับได้ไหม ยังรับไม่ได้ ยังรับไม่ได้ในที่นี้อาจจะเกิดจากการ delay delay ของอ่าการอัปเดต ซึ่งโดยปกติจะไม่เกิน สิบห้า นาที หรือมันอาจจะเกิดจากการที่ผมยังไม่ได้ลงไปจากตรงนี้ ซึ่งจะอย่างไรก็ตามแต่ตอนนี้ยังรับไม่ได้ เดี๋ยวยังไงขอตัวทำ quest ก่อนนะครับ
기롱 사형이
หลังจากลงมาแล้วนะครับ ก็สามารถกดที่ Daily Login นะ แล้วเข้ามาที่รับไอเทมตรงนี้นะครับ พอกดปุ๊บเนี่ย มันจะเข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าคูปองเนี่ยมันจะเทาๆอย่างนี้ถูกแล้วนะ เพียงแต่ว่าถ้าคุณจะใช้อ่ะ มันจะอยู่ตรงนี้ นี่ อี เอส ซี นะครับ แล้วเข้ามาดูที่ตรงนี้ คูปองอัปเกรดด่วนตรงนี้ อ่า ดูให้ดีนะ นี่ สร้างเลยนะครับ สร้างปุ๊บก็จะได้ของตามนี้ ได้เงิน สิบ จี ประสบการณ์อีก
축하합니다. 최고 레벨을 달성하였습니다.
นะครับ ตอนนี้คุณก็มีเลเวล หกสิบ ฮงมุน สิบสอง เรียบร้อยแล้ว กับการกดไอใบนี้แค่ใบเดียวนะครับ skill ทุกอย่างมาพร้อมหมดเลย ฮ่า เล่นยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวค่อยศึกษาอีกทีหนึ่ง ทีนี้เรามาดูกันว่า โอเค เงื่อนไขทุกอย่างครบหมดแล้ว เราจะได้ของรางวัลตามที่ควรจะได้ไหม เริ่มต้นที่ Daily Login ก่อนนะครับ นี่วันที่หนึ่ง ตั๋วขยาย Dragon Trader ยังกดรับไม่ได้ งั้นเดี๋ยวมาดูที่ New Arrival ยังกดรับไม่ได้ ต้องให้เวลามันนะครับ ระบบยังไม่อัปเดต <laughs> ว่าผมเพิ่งเลเวลหกสิบตะกี้นี้ งั้นเดี๋ยววาร์ปไป ที่ที่มันไม่ระอุหน่อย หลังจากเลเวลหกสิบ แล้วก็รอมา นานพอสมควร นะครับ ประมาณสักสิบ สิบห้านาที นะครับ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ก็มาดูที่ New Arrival เข้าเงื่อนไขแล้วนะครับ สามารถรับของรางวัลได้ นี่ ของรางวัลก็อยู่ในกล่อง นะครับ แล้วก็ รับของเพิ่มเติม ที่เป็นส่วนของ อันนี้ ได้อีกนะครับ นี่ แต่ว่าตอนนี้ยังรับไม่ได้ ส่วนนี้ก็กดรับเรียบร้อยนะครับ ของรางวัลส่งมาในกล่องแล้ว ตรงนี้ นี่ เอาไว้ใช้ขยาย เนี่ยครับ พอถึงช่องล่างๆมันต้องใช้อันนี้ละ แล้วก็ให้ตัวนี้ใช้ นี่เหลือเฟือนะครับ แล้วก็ พอเดี๋ยววัน วันต่อมานะครับ วันนี้นี่ วันที่สอง วันที่สามก็รับไปอีก ตรงนี้ผมคิดว่าใช้ตัวละครไหนๆรับก็ได้ แล้วของอยู่ในกล่องก็ค่อยเอามาโยนให้ตัวเด็ก นะครับ ก็จะเป็นอย่างนั้น อ่ะ เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับสองกิจกรรมที่มาคอมโบพร้อมกัน ซึ่งตรงนี้ เอ่อ ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว รับไปแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้ นี่ได้ละนะครับ รับด้วย อ่าละ นี่ มาละ นะครับ โอเค งั้นก็ขอจบ จบการแนะนำกิจกรรมแต่เพียงเท่านี้นะ พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ